สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็นึกอยากกินสเต็กนะครับ อยากกินแบบอารมณ์เหมือนแบบ เนื้อหมูที่เขากำลังย่างไว้กำลังเตรียมที่จะเอาไปทำน้ำตกอะครับ อารมณ์แบบประมาณนั้นเลย แต่ว่า เอาไปโพสต์ในกลุ่มที่เขาขายของกันในกลุ่มร่มเกล้านะครับ มันไม่มีใครขาย ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปซื้อเนื้อหมูสั่งเขาทำให้หั่นเป็นแบบเป็นเตรียมพร้อมการทำสเต็กอะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเองเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไม่มีใครขายทำเองกินทำกินเองซะเลย เดี๋ยวเราขอไปล้างหมูก่อนนะครับ ทำแบบง่ายๆบ้านๆ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปลองทำเองก็ได้นะครับ วิธีการล้างเราก็มีเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ นี่ไป เนี่ยกินให้สมใจเลยเนี่ย ครับล้างล้าง นี่ อันนี้พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาปรุงได้ตามใจชอบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่า ใครจะกินรสไหนนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะ สูตรใครสูตรมันนะครับ เพิ่มความหอมไปหน่อย ขายมาล่าทีไม่มีได้ไงนะครับนี่ เหยาะไปหน่อย นี่พริกหม่าล่าพิเศษนะครับ อันนี้เป็นพริกที่เราปรุงแต่งขึ้นมาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าของเรา เอา ต่อไปเราก็ตั้งกระทะนะครับ พอร้อนๆ อันนี้ก็จะเป็นมาการีนนะครับ จริงๆจะต้องใช้เนยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่า เป็นมาการีนแล้ว สามารถใช้แทนกันได้ไหม ก็ พอดีเมื่อกี้เปิดตู้เย็นมาเจอเป็นมาการีนก็เลยเอามาใส่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแทนกันได้หรือเปล่า ถ้าใครมีเนยก็ใช้เป็นเนยก็ได้เนาะ น่าจะดีกว่า อ้าว ควันเริ่มขึ้นแล้ว เราก็ เอา สันคอนะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดเราก็จะไม่มีซอสหม่าล่านะครับ เราก็ ไม่ได้เตรียมน้ำจิ้มอะไรไว้เลยนะครับ ซอส เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแจ่วนะครับ แจ่วแบบบ้านๆ ใช้แค่ วัสดุแค่ วัตถุดิบใช้แค่มะนาวน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาทำกันเลย อันดับแรกเราก็บีบมะนาวไปก่อน นะต่อด้วย ผงนัวนิดหน่อย ที่บ้านจะไม่ค่อยใช้นะครับ ไม่ค่อยกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำปลา อาจจะจับกล้องไม่ถนัด เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ พอดีมีมะเขือเทศราชินีนะครับ ที่เราเหลืออยู่นิดหน่อย เอ้าลืม ว่าจะเก็บเอาไว้ตกแต่งไม่เป็นไร ให้รู้ไปเลยว่า ทำเร็วๆ แล้วก็อันนี้นะครับปรากฏว่า เมื่อกี้มัวแต่ไปหาอะไรมาเป็นเครื่องเคียงนะครับ ไหม้เลย <laughs> อันนี้เพื่อนๆจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะคะ เป็นแครอทเป็น อะไรนะ เป็นพวกฟักทองอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีตอนนี้ที่บ้านก็ เหลือแต่เจ้าตัวนี้นะครับมะเขือเทศราชินี ก็ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ไหม้นิดหน่อยเรา ดูที่หน้าตาไม่ได้ครับ เราต้องมาดูกันที่รสชาติ เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเราจะไปแต่งจานกันนะครับก็ไม่มีอะไรเลยจาน ให้ตกแต่งจะมีแต่มะเขือเทศกับหมูนะครับแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดที่เราเตรียมไว้โอเค นี่ เห็นไหมครับ ควัน ในกล้องมันเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าของจริงคือน่ากินมาก นี่ อันนี้เราก็จะแบบชอบสุกหน่อยๆนะครับ ไม่ค่อยชอบที่แบบเป็นเลือดๆแดงๆโอเค เดี๋ยวหั่นก่อนแป๊บนึง นี่นะครับ แล้วนี่ก็เป็นหน้าตา สเต็กแบบบ้านๆของเรานะครับ นี่ เป็นไง เครื่องเคียงที่จริงจะเป็นผักเขียวอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบเมื่อกี้พอดีเจอชะอมในตู้จะเอามาวางก็กระไรกระไรอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อร่อย